เฮ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อยู่ดีๆก็มืด แล้วก็มีทหารตาย มีวิญญาณด้วย เฮ้ย นักถูพื้นอย่างเรา ต้องกลัวซะแล้ว เอ้ย พอเข้ามาใกล้ปุ๊บ มีขีดพลังอยู่สองอัน นี่แกจะมาตีฉันใช่ไหม เอ้ย ฉันเป็นแค่นักถูพื้นนะเว้ย เยี่ยมมากนะ นี่เอานักถูพื้นอีกคนไปเลย ยินดีต้อนรับสู่ ผู้ทำความสะอาด อื้อหือ ทำไมนายถึงทำรุนแรงกับเราอย่างนี้ เดี๋ยวเราดูก่อนนะว่านายมีอะไรให้เล่นบ้าง เราพร้อมจะถูพื้นใส่นายแล้ว เฉือนตูด พร้อมแล้ว โอ้ย เออ โอ้ โดนถีบ โอ้ ไม่น่าเชื่อเลยว่าอ้วนอย่างแกจะยกขาได้ ขาหมูอย่างแก เออ ได้แล้ว หมูตุ๋น ไหนไหน โอ้ อยู่ตรงนู้นอีกตัวหนึ่งเหรอ ได้เลย เราพร้อมที่จะเฮฮาปาร์ตี้กับไม้ถูพื้นใหม่ของเรา เตรียมตัวเถอะแก โอ้ย ไม่เอาเงาดาบขนาดนี้ ขอบาย เรามาพร้อมแล้ว พร้อมถูพื้นที่ตูด ตูด ทำความสะอาดให้หน่อย แปรงฟัน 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 อ้าว จะตีทำไมเนี่ย มันเด้ง จะถูพื้น จะถูพื้น แปรงฟัน ปากเหม็น มีหนอนด้วย เอ้ย ตัวอะไรก็ไม่รู้นะ แฝดต้องสาบ เต็มตัวถูพื้น เออ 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 ต้องสาบ เออ ตายแล้วครับ แล้วก็จะ drop ธุลีนะฮะ โลโล จอมทุบผู้ต้องสาปนะครับ พิกัดของการเก็บธุลีตรงนี้นะฮะ ก็จะอยู่ที่หอประทานพรนะ รอบนอกนครหลวงนะครับ ของยอเนียนั่นเองนะฮะ นี่ครับ จุดนี้เลยนะฮะ ทางจะเดินมานะครับ ตอนแรกเราก็ไปเจอกับก๊อตก่อนนะฮะ แล้วก็มาเจอเยลโล่นะครับ โลโล ก็เช็คอินนะ แล้วเราก็เดินขึ้นหอไปเลยครับ แล้วก็ไปเก็บของได้เลยนะ ด้านบน แต่เดี๋ยวเราจะไป test นะครับ เจ้าธุลีนี้กันนะฮะ ที่เดิม เดี๋ยวเรามาดูสเปคของธุลีอันนี้กันนะครับ ว่าเป็นยังไง โลโล จอมทุบผู้ต้องสาปฮะ ธุลีที่มีร่างวิญญาณสถิตนะครับ อัญเชิญร่างวิญญาณโลโล จอมทุบผู้ต้องสาป ร่างวิญญาณโลโลเป็นที่รู้จักในฐานะบรรพบุรุษของจอมทุบผู้ต้องสาป ครั้งหนึ่งโลโลเคยเป็นสุคนธจารย์ขึ้นชื่อ เขาดื่มเครื่องหอมทำลายจิตใจตัวเอง เพื่อปฏิบัติงานจอมทุบผู้ต้องสาปที่เป็นดังฝันร้าย คราวนี้เราอยู่ที่เดิมนะ ที่ที่พวกทหารพวกนี้ตายซ้ำตายซากพวกวิญญาณที่เราชุบมานะครับ <laughs> โล่นายอยู่ไหนอยู่ไหนแล้วเล่า โล่อยู่ข้างล่างนะฮะเราก็ลืมไปว่านายเป็นอีกระดับหนึ่งนะครับ นี่แล้วเล่าเราไปอัพมาแล้วนะบวกหกนะครับ เอาบวกหกไปไล่ทุบมาเลยนะฮะ นี่ถือค้อนอย่างนี้แต่เขาไม่ได้บอกนะว่ามันใช้อะไรได้บ้างอะ จอมทุบ ถือสองมือด้วยฮะ เราก็ไม่ยังไม่ไม่เคยมีชุดอันนี้เลยเนอะ ไม่รู้มัน drop ที่ตรงไหนนะครับไม่เคยหาได้สักที จอมทุบผู้ต้องสาปนะ ใช้ เอฟ พี ในการเรียกมาค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย โอเค นะ เราขอเชยชมนายหน่อยสิดูหน้าตานายเป็นยังไง <laughs> โอ้โห ไม่เหมือนอัศวินของลาดาเลยที่วิ่งแบบวิ่งปู๊ดเข้าไปตีเลยอันนี้ยืนแบบเฮ้ยเซลฟี่กับเราได้นะเราไม่ไปไหนหรอกเออแล้วยิ้มสวยปะล่ะ เออมีเขางองอด้วยไม่รู้เขาในส่งอะไรเนี่ยร้านไหนเนี่ยชลาชนเหรอเนี่ยใครตัดให้นายเนี่ย <laughs> ไอ้เนี่ยไอ้ที่ทุบของนายนี่มันน่ากลัวมากเลย เดี๋ยวเราไปเรียกเพื่อนมาให้นายทุบนะ เฮ้ย ดึกแล้วไม่นอนเหรอ โอ้โหโอ้โหลมปากไฟพุ่งเลยนะครับ นี่แสดงว่ากินเครื่องหอมมาเยอะนะฮะถึงขนาดพ่นไฟได้เนี่ย คือเขากินเครื่องหอมจนเสียสติเพราะงั้นเถอะเดี๋ยวเราจะเรียกทั้งแก๊งเลยนะครับขวาซ้ายเราจะไม่เก็บนะฮะเรียกแม่งเลยทั้งแก๊งนะ ดูซิว่านายจะใช้ได้ไหม เป่ามาแล้วนะครับตัวใครตัวมันนะครับลอลโล ยืนดูนายอยู่ตรงนี้ไฟอย่างโหดอะใช้ได้ใช้ได้นะฮะ เป็นธุลีที่ใช้ได้ นี่ ไม่อยากเข้าไปใกล้หรอกเดี๋ยวโดนตีลูกหลงนะ นี่ตอนนี้มันกำลังตีกับอัศวินหัวหน้าแก๊งอยู่นะครับโหโลใหญ่นะ แม่งสู้ได้นะครับสู้ได้นะสู้ได้โอ้ล้มแล้วล้มแล้วโอ้สู้ลงสู้ได้สู้ได้โอ้จะตายแล้วอีกทีเดียว ตายด้วยอ่ะฆ่าตัวใหญ่ตายอันนี้เหลือตัวเล็กๆนะเดี๋ยวเราจะบัฟให้นะครับเพิ่มพลังนะตัวใครตัวมันนะตอนนี้ โอ้ยมีตามมาโอ้ยมังอาจเอาไฟมาจี่นี่โหอย่างเจ๋งครับ คือตัวอื่นนี่ตายไปนานแล้วนะ จะมีที่อยู่ได้ก็จะมีแต่ตัวก๊อปปี้นะไมมิกแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวเดียวนะที่ยืนได้อยู่นะครับ พวกธุลีในตำนานนี่ไม่มีตัวไหนยืนได้นะฮะสถานะลุมแบบนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะที่อุตส่าห์เข้ามาชมนะครับ ก็ไม่รู้เมื่อไหร่จะเก็บหมดสักที <laughs> เออ เดี๋ยววันนี้ก็จะมีคลิปเพิ่มมาให้อีกนะ แล้วก็มีเกมใหม่นะครับ ที่เพื่อนๆอุตส่าห์โหวตเข้ามานะครับ แต่ตอนนี้รู้สึก Evil Dead ผมยังลงไม่ได้นะฮะ ลงได้แต่อะไร Chronicle อะไรสักอย่างนี่นะครับ ก็ลองเทสดูแล้ว ก็ฟุ้งฟิ้งงุ้งงิ้งน่ารักเหลือเกิน แสดงว่าแฟนๆที่มาดู คลิปของเรานี่เป็นแนวฟุ้งฟิ้งงุ้งงิ้งใช่ไหมครับเนี่ย <laughs> ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ